Amarin Tiwi.
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมโจนินนาสินชัยในรายการ The Gardener คนรักสวนนะครับ รายการที่จะทำให้คุณนั้นรู้จักและก็รักสวนมากยิ่งขึ้นครับ ช่วงลุยแหล่งแต่งสวนในวันนี้นะครับ ผมพาคุณผู้ชมมาไกลถึงอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับที่พาคุณผู้ชมมาที่นี่นะครับ เพราะว่าที่นี่นั้นถือว่าเป็นแหล่งปลูกหญ้าประดับที่ใหญ่แล้วก็เยอะที่สุดแห่งหนึ่งครับ หญ้าประดับนะครับเป็นหญ้าที่สามารถนำมาใช้จัดสวนได้เป็นอย่างดีครับ เพราะนอกจากจะมีรูปทรงที่สวยงามแล้ว ยังให้ความรู้สึกที่อ่อนช้อย และยังเป็นต้นไม้ที่ไม่ต้องตัดแต่ง ไม่ต้องดูแลเอาใจใส่มากนัก สามารถทนความร้อนและแสงแดดได้ดีครับ นอกจากนี้นะครับยังไม่ค่อยมีศัตรูพืชอีกด้วย ซึ่งก็เป็นเหตุผลที่ทำให้การใช้หญ้าประดับจัดสวนนั้นได้รับความนิยมมากขึ้นด้วย เดี๋ยวช่วงหน้านะครับ กลับมาดูกันครับว่าหญ้าประดับของที่นี่จะเยอะและก็สวยขนาดไหน
Ford EcoSport ใหม่ ข้ามผ่านทุกความท้าทายของชีวิตในเมืองตามสไตล์ Urban SUV ราคาเริ่มต้น 669,000 บาท ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
นี่คือกล่องกระดาษธรรมดา แค่ทาด้วยซีเมนต์กันซึมจระเข้เฟล็กชิลยังกันน้ำได้ไม่รั่วซึม เพราะเป็นตราจระเข้เราจะใช้จระเข้สาธิตครับ
เฮ้ย
ยืดหยุ่นสูง ยึดเกาะได้ดี กล่องกระดาษยังกันน้ำได้ขนาดนี้ นับประสาอะไรกับปัญหาน้ำรั่วซึมที่บ้าน
ซีเมนต์กันซึมที่มีนวัตกรรมบล็อกน้ำไม่ให้ผ่าน หนึ่งเดียวกันซึมทุกจุดทั้งบ้านจระเข้เฟล็กชิล
ดีต้องมีติดบ้าน
ใช่จระเข้มาตรฐานอเมริกา
แลคตาซอย5 บาท 125 มิลลิลิตร ปริมาณคับกล่องคับเต็มที่ดื่มได้ดื่มดีดื่มแลคตาซอย
จะเสร็จ
ช้าแบบเนี้ยไม่ดีแน่ ดีคอเจนเมื่อมีอาการหวัด เม็ดยา3ชั้นบรรเทาอาการหวัดน้ำมูกไหลปวดศีรษะและเป็นไข้ทำวันนี้ให้ดีเพื่อวันพรุ่งนี้ ดีคอเจนอ่านคำเตือนบนฉลากก่อนใช้ยา
ใหม่ SCB Extra Platinum บัตรเดียวที่ให้คุณว้าวได้ทั้ง week กับคะแนนสะสมคูณ 2 ทุกวัน วันไหน ๆ คุณก็ ว้าว
SCB Extra Platinum คะแนนสะสมคูณ 2 เมื่อใช้จ่ายตรงวันตรงหมวด
ใน InFun แอปพลิเคชันที่รวบรวม Pocket Book ไว้มากที่สุด และนิตยสารชั้นนำอีกมากมาย ใน InFun ตอบโจทย์การใช้งานทุกไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ ด้วยคุณสมบัติ 3 ประการ โหลดง่าย โหลดได้แล้ววันนี้ที่ Apple Store Google Play และ PC จ่ายสะดวก เลือกซื้อหนังสือหรือนิตยสารที่คุณชอบ ผ่านแอปพลิเคชัน หรือเว็บไซต์naiin.com สะดวกสบายด้วยช่องทางการชำระเงินที่หลากหลาย บัตรเครดิต โอนเงินผ่านบัญชีเคาน์เตอร์เซอร์วิสและ 7-Eleven อ่านได้ทุกช่องทาง อ่านสะดวกทั้งสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต หรือ PC ไม่ว่าจะเป็นนิยายในรูปแบบ EPUB ที่ให้คุณสามารถปรับขนาดตัวอักษร สีตามความชอบ หรือสนุกกับนิตยสารในรูปแบบ Interactive ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันในอินปันวันนี้ รับฟรีอีบุ๊กจากสำนักพิมพ์ชั้นนำในอินปันโหลดง่ายจ่ายสะดวก อ่านได้ทุกช่องทาง
คุณผู้ชมครับ และตอนนี้นะครับผมอยู่กับคุณสาธิตที่ Dog Nursery นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกพี่เสียได้ไหมครับ
ได้ครับ
คนในวงการหญ้าเขาเรียกพี่เสีย พี่เสียเนี่ยสะสมหญ้าพันธุ์แปลกๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ขนาดพื้นที่ที่พี่สะสมตรงนี้ครับ
ประมาณ 13 ไร่
13 ไร่
ครับผม
นะครับ แล้วใน 13 ไร่เนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ไม้ที่เราชอบนะครับไม้ที่เราชอบบังเอิญหนึ่งในนั้นก็คือหญ้าประดับ
ครับ
แล้วก็ทุกอย่างที่ออกไปทาง free form ดูอิสระดู modern น้อยๆ ได้เยอะๆ สวยอะไรแบบนั้น
ครับ
ไม้สไตล์ผมอะนะครับ แล้วบังเอิญหญ้าประดับก็ตอนนี้ได้รับความนิยม เราก็เลย present หญ้าประดับออกมาในเนอร์เซอรี่เรา แล้วก็มีคนสั่งเข้ามาก็เลยเป็นที่รู้จัก
ทำไมเขาถึงนิยมหญ้าประดับครับพี่
ประเทศไทยเนี่ยอยู่ในเขต tropical อยู่ในเขตอบอุ่นนะครับ
ร้อนร้อน ฮะ
พืชส่วนใหญ่เป็นใบกว้าง ทีนี้ไอ้พวกหญ้าเนี่ยมันเป็นใบแคบ เวลาจัดสวนด้วยพืชใบแคบหรือตั้งๆอะไรหมดเนี่ยมันแปลกตามากกว่า แต่โดยรวมแล้วจริงๆแหละไอ้หญ้าเนี่ยลึกๆในใจของทุกคนเนี่ยเวลาเราเด็กๆเนี่ยเรานั่งรถทัวร์ไปต่างจังหวัด เห็นหญ้าท้องนาอะไรแบบนั้นอ่ะมันเหมือนสะกดจิตเราอยู่ในนั้นแล้วอ่ะเรียบร้อยแล้วว่าวันพักผ่อนนะ วันที่เรานั่งไปเที่ยวนะ เราจะเห็นทุ่งหญ้า
ครับ
นะแล้วพอเรามาเห็นทุ่งหญ้าอีกครั้งหนึ่งมันก็เหมือนกับว่ารู้สึกฟรีอะไรแบบนั้นอะ
อ๋อ
แล้วการที่หญ้าเนี่ยมันมี movement มันมีการ
พริ้วไหวตามสายลม
พลิ้วไหวใช่แล้วมันก็ไม่มีอะไรที่มาทำให้เราอย่างสมมุติเราปลูกต้นไม้ที่ต้องตัดแต่ง เรานั่งอยู่ปุ๊บต้นนั้นตัดเบี้ยวนิดหนึ่งไม่กลมต้นนู้นแต่หญ้าไม่มีอะไรให้เราต้องคิดเราลืมมันไปได้มองเสร็จปุ๊บเราพักผ่อนเรารีแลกซ์อะไรแบบนั้นครับ
ครับ พี่เสียเราจะไปดูหญ้าไหนก่อนดีครับ
เราเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับ
ครับผม
ตรงนี้เป็นหญ้าน้ำพุแคระนะครับเขาจะไม่โตเขาจะแคระแบบนี้แล้วก็เป็นก้อนๆก้อนๆนะครับแล้วก็ออกดอก
ครับ แปลว่าเขาไม่สูง
ไม่สูงครับเหมาะสำหรับบ้านในกรุงเทพไม่ต้องการให้สูงมากนะครับแล้วก็ดอกเขาก็จะน่ารักออกดอกตลอด
อ๋อ
ด้านหลังเราก็มีจริงๆตัวนี้เขาชื่อกลาบ้ากาซิลิสเรียกยากผมเห็นตอนที่มันออกดอกเนี่ยมันจะเหมือนกับมีแมงปอมาเกาะผมเรียกหญ้าแมงปอใบเขาก็จะฝอยๆนะครับจะได้
ครับ
feel อารมณ์เหมือนเมืองนอกคือพลิ้วมันจะค่อนข้างพลิ้วถ้าปลูกเยอะๆนะครับ
ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง
ใช่ครับใช่
อุ้ยหญ้านี้สวยนะพี่เนาะ
เราเดินมา ก็เป็นหญ้าสีฟ้านะครับซึ่งหญ้าสีฟ้าในเมืองไทยเนี่ยจะหายากเพราะว่าหญ้าสีฟ้าส่วนใหญ่เนี่ยเขาชอบอากาศเย็น
ครับ ครับ
พืชที่เป็นสีฟ้าเหลือบฟ้านะครับ
ครับผม
เราก็ทำการทดลองสั่งหญ้าสีฟ้ามาจากต่างประเทศเป็น10อย่างนะครับแล้วเราก็ทดลองจนได้สายพันธุ์นี้นะครับซึ่งเลี้ยงได้ดีในประเทศไทยในแถบนี้เดี๋ยวเราดูมีหญ้าที่จะแนะนำ
ฮะ ฮะ นี่ นี่ใช่ไหมพี่อ่ะผมช่วยครับผมช่วย
ครับ ครับ
ปึ๊บ
เป็นหญ้ามาเลเซียแต่อันนี้
อ๋อย่ามาเลย
ใช่แต่อันนี้เป็นหญ้ามาเลเซียด่างกล้อง close เข้าใกล้ๆก็จะเห็นว่ามันด่างก้านเขาจะสีแดงนะครับ
ครับ คือเขาก็เหมือนกับหญ้ามาเลยทั่วไปไหมครับคือชอบแดดรำไรอะไรเงี้ย
เป็นสายพันธุ์หนึ่งของหญ้ามาเลเราก็เลยเรียกเป็นหญ้ามาเลด่างเพราะว่า
ฮะ อ๋อ
คนลูกค้าเราจะได้เข้าใจว่าอ๋อมันคือหญ้ามาเลอะไรเงี้ย
อ๋อพูดง่าย
จะได้ปฏิบัติกับเขาถูกตัวนี้เป็นไผ่แคะนะครับตัวใช่
ๆไผ่ที่เรา
ไผ่ต้นใหญ่อะแต่ตัวนี้ไผ่แคะแคระมากตัวนี้กระถางนี้อายุประมาณ6 เดือนมันโตแค่นี้แล้วเขาก็จะกลมของเขาเองกลมได้ใหญ่สุดประมาณลูกแตงโม
อ๋อ
ตอนนี้เราเดินมาถึงสิ่งที่เรียกว่าหญ้า แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่หญ้านะครับคนทั่วไปจะเรียกว่าหญ้าถอดปล้อง
หญ้า หญ้าถอดปล้องที่ผมรู้จักต้องสูงหน่อย
ใช่ ใช่ครับอันนี้เป็นหญ้าถอดปล้องแคระเดี๋ยวเรามีหญ้าถอดปล้องเยอะเลยแต่ก่อนอื่นอยากจะแนะนำว่าหญ้าถอดปล้องเนี่ยจริงๆแล้วเป็นไม้โบราณสกุลเฟิร์น
ครับ อ๋อ
แต่คนไทยส่วนใหญ่เรียกหญ้าเราก็เลยขายประหนึ่งว่าเป็นหญ้าเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเข้าใจผิดว่าอันนี้เป็นหญ้า
ครับ อืม ไม่ใช่
นะครับเอาเป็นว่าอะไรที่มันคล้ายๆหญ้าหรือเรียกว่าหญ้าหรือใช้เกี่ยวกับหญ้าเนี่ย
ครับ
เราก็จะแนะนำไปให้กับลูกค้าในกลุ่มของหญ้าถอดปล้องที่เราใช้จัดสวนอยู่เนี่ยนะครับกับสวนหญ้านะครับจริงๆแล้วเขามีหลายสายพันธุ์มาก
ครับ อือหือ
แต่คนไทยส่วนใหญ่จะเจอกันอยู่อันเดียวคือหญ้าถอดปล้องตัวธรรมดา
กลางๆ
ใช่ครับสูงประมาณ1
ครับ
ถึง เมตร 20นะครับประมาณนั้น
ครับครับผม
ในกลุ่มนี้นะครับที่อยากจะแนะนำให้พอเป็น scope กว้างๆว่าจริงๆหญ้าถอดปล้องอ่ะ
ครับ
มีเยอะกว่าที่เราเห็นกันที่เป็นเส้นๆนะครับนี่เห็นเป็นเส้นๆเหมือนกันแต่จริงๆแล้วหญ้าถอดปล้องตัวนี้เป็นหญ้าถอดปล้อง
ครับ อันนี้ถ้ากล้องยักษ์เลย
เป็นปล้องยักษ์แต่ไอ
ครับ
ขนาดเนี้ยยังไม่ยักษ์จริงๆแล้วตัวเนี้ยตอนมา native ของเขาที่ต่างประเทศเนี่ย
ครับ
ลำหนึ่งเขาจะประมาณ 1.5 เซนคือใหญ่เท่ากับไม้ซาง
เส้นผ่าศูนย์กลาง
ใช่แล้วก็สูง
โหนั่นใหญ่มากเลยพี่
3 เมตรซึ่งสูงมากคือปลูกเสร็จมันเหมือนไผ่เลยอะนะครับแต่ว่าเป็นตระกูลหญ้าถอดปล้องแต่เนื่องจากว่าพอมาอยู่เมืองไทยแล้วสภาพอากาศ
ครับ โอ้ ครับ
ไม่เหมาะสมกับเขานะครับก็อาจจะสูงได้ประมาณถึง2
ครับ
เมตรเท่านั้น
2 เมตรครับ
แล้วก็ลำก็ไม่ได้ใหญ่เท่านั้นแต่อย่างไรก็ตามเราก็จะสามารถจัดรวมกับหญ้าถอดปล้องตัวเดิมของเราเพราะว่าตัวเดิมแค่เมตรเดียวตัวนี้2
ได้ ครับ
เมตรก็เราก็จะได้หลายไซส์แล้ว2 เมตรเนี่ยก็เป็นอะไรที่บังสายตาพอดีเพราะว่าอย่างเขาจัดสวนส่วนใหญ่ต้นโมกต้นอะไรที่เขาต้องการเนี่ยเขาต้องการประมาณ2
ครับ
เมตรนะเพราะว่ามันจะบังสายตามันจะดูเป็นกำแพงอะไรจัดสวนแล้วสวย
ครับ ครับไม่ทึบเกินไปถ้าสูงกว่านี้ก็อาจจะทึบ
ใช่ใช่ใช่ตัวนี้ก็เป็นตัวที่แนะนำ
พี่เสียครับนี่เราอยู่กลางดงของหญ้าสีแดงหรือว่า หญ้าเม็กซิกันป่ะพี่
อ๋อไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่อ่ะอ๋อ
อันนี้เป็นสีแดงเป็นตัวใหม่แล้วครับ
อ๋อ
คือในส่วนของหญ้าเม็กซิกันเนี่ยสีเขาจะไม่สดเท่านี้ครับ
ครับ
สีเขาจะออกสีแดงดำๆใช่ครับนี่เลือกมาหลายปีมากได้ตัวนี้มา
ม่วงม่วง แดงดำดำ แดงสดเลยพี่
ใช่ครับเขาชื่อ
ชื่อ
Firework ครับ
พลุ
พลุ หญ้า Firework ตัวนี้
ครับ
หลังจากที่เราตัดแต่งเสร็จปุ๊บหน่อใหม่ที่เขาแตกขึ้นมาเนี่ยเขาจะเป็นสีชมพูอ่อน
โอ
สีเหลือบ้ขาวอมชมพูเลยครับ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเขาจะเข้มขึ้นเข้มขึ้นเป็นแดงเป็นแสดเป็นแดงจนกระทั่งแดงค่อนข้างคล้ำนะครับ
อ๋อครับ
แล้วเทคนิคการเล่นของตัวนี้ที่ผมแนะนำให้ลูกค้าเราไปใช้นะครับก็คือหญ้า Firework ยาวๆแบบนี้ผมแนะนำให้เขาตัด
ครับ
เป็นแถวแยกกันตัดก่อนทุก2 วันตัดเท่านี้2 วันตัด2 แถว2 แถว2แถว2 แถว
ทยอยตัด
หลังจากนั้นพอเขาแตกขึ้นมาเขาจะไม่เท่ากันพอไม่เท่ากันเสร็จปุ๊บอันที่อายุแก่กว่าสีจะเข้มอันที่อายุอ่อนสีจะอ่อนแล้วแปลงของเราก็จะมีหญ้าเหลือบสีสวยงาม
อ๋อ ครับ อ๋อ สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ
ใช่ครับเป็นการวิธีการเล่นซึ่งมีแต่ตัวนี้เท่านั้นถึงทำได้
และนี่ครับคุณผู้ชมครับอยู่ต่อหน้าผมนี่น่ารักมากๆเลย
ครับผม
นะครับ ก็คือเขาเรียกภาษาฝรั่งคืออะไรครับภาษาอังกฤษ
คือจริงๆแล้วเขาเป็นชื่อวิทยาศาสตร์แต่ผมจะเรียกง่ายๆว่าหญ้า foxtail นะครับ
หญ้า foxtail หรือว่าหางจิ้งจอก
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่า
นะครับคล้ายๆ
หญ้าตัวนี้มันแต่เดิมเนี่ยเขาจะเป็นหญ้าที่เขาใช้ปักแจกันเพราะดอกเนี่ยจะบานทนมากนะครับตัดมาปักแจกันอยู่ได้เป็นอาทิตย์นะครับแล้วก็จำหน่ายที่ต่างประเทศก็เป็น
อืม
เอาไว้จัดแจกันโดยเฉพาะ แล้วเมล็ดของเขาเนี่ยเขาจะไม่งอก
ครับ
นะครับ อย่างตัวเนี้ยกว่าจะได้ต้นมาเนี่ยจะใช้เวลามาก เพราะว่าเขาจะห่วงสายพันธุ์เม็ดเขาเนี่ยจะไม่งอก
ทำไมล่ะครับพี่
นะครับ คือเขาผสมพันธุ์ให้เม็ดเป็นหมันเพื่อว่าร่วงแล้วมันจะได้ไม่ขึ้นนะครับ
ไม่ขึ้น
อีกอย่างหนึ่งก็คือทางด้านการค้าด้วย
คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับเราอยู่ที่โซนของสวนหายากใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
ครับทำไมหายากอะพี่
จะว่าหายากไหมมันก็ไม่ได้หายากมาก เพียงแต่ว่าเทรนด์ของณปัจจุบันนี้ยังไม่แรงพอที่จะใช้หญ้าในกลุ่มพวกนี้
อ๋อ
คือยังเน้นดอกสวยๆยังเน้นสีสวยๆอะไรแบบนี้
ครับ คนไทยชอบสีสันเนี่ยพี่เสีย
ใช่ใช่หญ้าพวกนี้อย่างตระกูลนี้เป็นพวกคาเล็กนะครับเนี่ยไม่ใช่หญ้าตายนะครับนี่เขาเป็นสีอย่างนี้อยู่แล้วนะครับจะมีเหลือบชมพู แล้วก็ต้นก็จะล้มไปล้มมาเหมือนกับโดนพายุเหมือนกับโดนใครเหยียบอะไรมาอย่างเงี้ย
ครับ
เทรนด์แบบนี้จัดเสร็จคุณจะได้อารมณ์อีกอันหนึ่งซึ่งตอนนี้เราก็ต้องค่อยๆนำเสนอลูกค้าว่าไอ้อันนี้ไม่ใช่เสียนะ
ครับ
อันนี้คือเหมือนแนวผมอะสมัยก่อนเรียบแป้ฉีดสเปรย์เดี๋ยวนี้ต้องยุ่งๆอะไรแบบนั้น
อย่างนี้ประมาณอย่างนี้
ใช่ใช่อย่างนี้เป็นต้น
เหมือนเส้นผมเลยนะพี่
ใช่ครับ ไออย่างหญ้าต้นนี้นะครับมันสวยตรงที่
อืม
แห้งแล้ว
ครับ
ซึ่งคนไทยส่วนใหญ่แล้วพอแห้งจะต้องรีบให้คนสวนตัดทิ้ง
อ๋อ
แต่หญ้าตัวนี้จะสวยต่อเมื่อมันแห้งดังนั้นเนี่ยเราก็จะต้องค่อยๆให้การศึกษาว่านี่ไม่ต้องตัดนะการดูแลเป็นแบบนี้และอย่างนี้เรียกว่าสวยอะไรแบบนั้นซึ่งบางครั้งณปัจจุบันนี้ในคนไทยก็ยังรับไม่ได้อะไรแบบนั้นนะครับว่าอันนี้มันของแห้งนี่นาไม่ใช่อะไรแบบนั้น
อ๋อ ครับ ครับ อื ม ครับ เหมือนเส้นผมมากเลยนะครับ
นะครับ ใช่ครับผม
วิธีการดูแลนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ แต่งทรงผมเขานี่ก็คือวิธีการดูแลจริงๆ
อ่ะ
นะครับแต่อาจจะห่างหน่อยวีอาจจะห่าง
ก็ ตาห่างหน่อยหนึ่งจริงๆแล้วหญ้าพวกนี้ก็ต้องมีการลูบอะไรขึ้นมาบ้างนะครับหรือว่าเวลารดน้ำก็อย่าให้มันฉีดแรงเกิน
ครับ ครับ สวยน่าดูเลยครับพี่
ใช่ก็แล้วแต่คนชอบครับ
สยายผมสยาย
ครับอย่างตัวนี้เขาจะเป็นหญ้าสีเหลืองซึ่งเหมือนกับหญ้าขาดอาหารอะไรแบบนั้นความจริงเขาจะสวยในแบบทุ่งสีเหลืองการดูแลสูงนิดนึงซึ่งคนไทยส่วนใหญ่อยากจะได้แบบ
สีสี
เลี้ยงง่ายๆ
อ่า
พวกนี้ถามว่าเลี้ยงยากไหมไม่ยากหรอกแต่ว่าไม่ถึงขนาดทิ้งคือต้องดูแลมันนิดนึงอะไรแบบนั้นซึ่งเราจะต้องค่อยๆถ้าเกิดเขาได้รับความนิยมขึ้นมาเขาจัดรวมกันเสร็จปุ๊บสวยเขาก็จะยอมที่จะตกแต่งนะครับถ้าเกิดเขาทำได้อย่างหญ้าพวกนี้นะครับเห็นเป็นแบบนี้จริงๆแล้วเมืองนอกเขาจะเป็นหญ้าที่ฟูๆฝอยๆ
ครับ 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 เป็นพุ่มๆเลยนะ
ใช่แล้วก็มีใบเหลืองบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับเป็นฝอยๆแบบนี้แต่อันนี้ไม่ใช่หญ้าเมืองนอกคือเราไปดูของต่างประเทศนี่เป็นหญ้าไทยซึ่งเราก็ไปเก็บมาจากตามป่าเขา
ครับ ครับ
แล้วเราก็มาทดสอบอันนี้ของทางใต้
อืม
แล้วเราก็ได้ feel แบบเมืองนอกเราก็มาคอลเลกชันไว้
อ่า พี่ครับเมื่อ10 ปีที่แล้วพี่เสีย พูดถึงหญ้าประดับสวนหญ้ามาตกแต่งเนี่ย10 ปีที่แล้วนี่ไม่มีใครรู้จักนะ
ใช่ครับ คนส่วนใหญ่ยังคิดว่าหญ้าคือวัชพืชนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นอะไรขึ้นเองเป็นอะไรที่ไม่มีค่านะครับ
ครับ
ณ ปัจจุบันนี้คนเริ่มตระหนักถึงอารมณ์อย่างที่เราได้กล่าวไว้ในข้างต้นรายการว่ามันให้ความผ่อนคลายมันเลี้ยงง่ายมันหลาย
ความสะดวกสบาย ครับ
ๆ อย่างนะครับ
สะดวกนะพี่ไม่ต้องมาถอนมาไม่ต้องมาดูแลมากนะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับผม
พี่เสียแล้วถ้าอย่างนี้ฟุกเกิดหญ้าผมของผมเนี่ยมัน
นะครับ
ฮิตขึ้นมาพี่จะขยายพันธุ์ทันไหมครับเนี่ย
ในส่วนของการขยายพันธุ์หญ้านี่ขยายพันธุ์ง่ายมากนะครับหญ้าแต่ละตัวเนี่ยขยายพันธุ์ง่ายเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการขยายพันธุ์คุณสามารถขยายพันธุ์เองที่บ้านได้
อ๋อ ครับ
นะครับ
ในช่วงคนสวนชวนทำนะครับเดี๋ยวพี่เสียจะมาสอนเรานะครับแล้วก็ให้ทิปเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการขยายพันธุ์หญ้านั่นเองนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าพบกันครับ
ครับผม
พี่จะทำอะไรเนี่ย
คือเราจะหั่นเลยครับคือ
พี่ไปทำอะไรเขา
เขาไม่ตายครับคุณโจแต่ถ้าคุณโจจับเนี่ยคุณโจอาจตายครับ
อ๋อไม่ได้ อ๋ออุ๊ย
ครับครับ
โทษครับกลัวเลยเนี่ย
อันนี้เรา หั่นนะครับ
หั่นกลางอย่างนี้เลยนะพี่นะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
จัดเต็มเรื่องบ้านและสวนกับงานแฟร์คุณภาพ 1 ปีมี 2 ครั้ง บ้านและสวนแฟร์ Mid-Year 2014 ช็อปเต็มอิ่มกับสารพัดสินค้าของแต่งบ้านและสวนคุณภาพกว่า 1,000 บูธ แต่งบ้านให้สวย จัดสวนให้ใสตรงสไตล์คุณ กับบ้านและสวนกรีนเฮาส์และ My Home Show ที่จะสร้างไอเดียปลุกแรงบันดาลใจในการแต่งบ้านให้คุณ บ้านและสวนแฟร์ Mid-Year 30 กรกฎาคม ถึง 3 สิงหาคมนี้ ที่ไบเทคบางนา อมรินทร์ครีเอท
ทีฟาลคิดค้นผิวเคลือบที่ทนทานเป็นพิเศษ ลื่นไม่ติดกระทะ เพื่อการทำอาหารให้ดูน่ากิน ใช้งานได้ยาวนาน
คุณรู้ไหมคะว่าไมโล 3 in 1 มีดี เพราะมีคุณประโยชน์จากนม โปรโตมอลต์และไมโลแอคทีฟบี ให้ลูกพร้อมเรียนรู้ ว่ามากกว่าชัยชนะคือ มิตรภาพ มุ่งมั่นสู่ความสำเร็จดื่มไมโล
Nestle, good food, good life.
กล้าที่จะทำ กล้าที่จะไป Isuzu V-Cross ใหม่ V Volunteer V-Cross
หนี้เยอะ
ก็ต้องรู้จักพอไง
อยากมีเงินน่ะ
ก็ต้องออกไปทำงาน
ด้วยหน้ากว้าง 18 นิ้ว ใหญ่กว่า แรงกว่าฮาตาริ
สีทนได้
คือสีโฟร์ซีซั่น
ทนทุกฤดู นั่นไง
ยังมีอีก
ใหม่ สีทนร้อนให้บ้านเย็น เช็ดล้างออกง่าย
สีโฟร์ซีซั่นกระป๋องเดียว ครบ
สีทนได้
จาก TOA
ช่วงคนสวนชวนทำนะครับพี่เสกก็จะมาสอนเราในเรื่องของการขยายพันธุ์นะครับขยายพันธุ์หญ้าผมเรียกว่าแยกกอได้ไหมพี่
ได้ครับ
เอาอุปกรณ์ก่อนพี่อุปกรณ์เราต้องมีอะไรบ้างครับ
กรรไกร แล้วก็ต้นที่เราจะขยายพันธุ์กระถางที่เราจะมาปลูกขยายแล้วก็จะต้องมีปุ๋ยนิดนึงซึ่งเราก็จะแนะนำเป็น step step
ครับแล้วปุ๋ยนี่คือปุ๋ยอะไรครับพี่
ปุ๋ยชนิดนี้นะครับเป็นปุ๋ยละลายช้านะครับหญ้าปกติเขาโตไวอยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยเร่งอะไรเขามากถ้าทางบ้านไม่มีปุ๋ยละลายช้าก็ใช้ปุ๋ยที่เขาขายทั่วไปแต่มีหลักการอยู่ว่าถ้าคุณไม่แสดงอาการหิวฉันก็ไม่ให้คุณกินเช่นปลูกไปเสร็จปุ๊บก็ยังเขียวสวยก็ไม่ต้องให้ปุ๋ย
ก็ไม่จำเป็น
ถ้าเริ่มรู้สึกพักนี้หญ้าเราหงอยๆก็ให้กินนิดนึงละลายน้ำเจือจางลดหน่อยนึงอะไรเงี้ยนะครับเพราะหญ้าปกติเขาโตไวอยู่แล้วนะครับการให้ปุ๋ยเยอะมันก็เกินงาม
วิธีการขยายพันธุ์
ครับผม
นะครับผมชอบเรียกว่าแยกกออยู่เลย
ได้ครับอะไรก็ได้ที่ทำให้มันมากกว่าหนึ่งนะครับอย่างหญ้าต้นนี้ที่เราเอามาเป็นตัวอย่าง
ครับผม
หญ้าด่างนะครับชื่อ White Ribbon
White Ribbon
สมมุติว่าอันนี้อยู่ในกระถางถ้าเผื่ออยู่ในดินเราก็ขุดขึ้นมามันก็จะเป็นกอแบบนี้แหละแน่นๆแบบนี้นะครับ
ผม
เราก็จะต้องตัดใบเขาทิ้งก่อนทั้งกระถางเนี่ยลำต้นจริงๆอ่ะเขาอยู่ข้างล่างนะครับอันนี้เป็นใบทีนี้เนี่ยเราจะต้องใช้ต้นเนี่ยปลูก ถ้าเผื่อว่าเราปล่อยใบยาวเนี่ยใบเนี่ยมันจะคายน้ำไอ้ตรงเนี้ยจะแห้งและไอ้ตรงนี้จะตาย ดังนั้นเราจะต้องตัดใบเขาทิ้งก่อนปกติแล้วมาตรฐานเราก็ตัดสัก1 ใน 3อย่างอันเนี้ยเราก็วัดจากใบนี้
ครับ
สองอันนี้ครึ่งอันนี้ครึ่งหนึ่ง
ครับ
1 ส่วนอันนี้2 ส่วน 3 ส่วนก็ประมาณนี้
ประมาณนี้ครับ
1 ใน 3เราวัดแล้วประมาณแค่นี้
ครับ
ถ้าหญ้าที่ต้นใหญ่1 ใน 3ของเขาก็จะใหญ่ตาม
ครับ
หลังจากเราตัดเสร็จเรียบร้อยเราข้ามมาอันที่เราทำเรียบร้อยแล้ว
ครับก็คือกระเทาะออกมาจากกระถางนั่นเอง
ใช่อันนี้เราแกะให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ คือรากของต้นพืชส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะปิดกระถางไว้นะครับ
ครับ
แล้วก็คนส่วนใหญ่ก็จะกลัวว่าเนี่ยถ้าไปทำอะไรมันเนี่ยตายแง่แง่ความจริงแล้วอะนะรากส่วนใหญ่เนี่ยที่เป็นสีคล้ำเนี่ยเขาไม่
อืม
active แล้วล่ะเขามีสีขาวเนี่ยเขาจะดูดอาหารได้นะครับ
ครับ
แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องไม่ต้องกลัวว่าไปทำอะไรมันแล้วมันจะตาย คือคนส่วนใหญ่จะฉันแกะไม่ได้มันเป็นตุ้มอ่ะเราจะทำให้ดู
ฮะ
คือเรา
พี่จะทำยังไงครับพี่ไม่ใช่แกงเดียวพี่จะทำอะไรเนี่ย
จะหั่นเลยครับคือ
พี่ไปทำอะไรเขา
เขาไม่ตายครับคุณโจแต่ถ้าคุณโจจับเนี่ยคุณโจอาจตายครับ
อ๋อไม่ได้ อ๋อ
ครับครับ
โทษครับ
ครับ
ผมกลัวเลยเนี่ย
อันนี้เรา หั่นนะครับ
หั่นกลางอย่างนี้เลยนะพี่นะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับลำต้นไม่มีเลย อันนี้มีแต่รากนะครับ
ครับ
รากตรงกลางนี่ก็ไม่จริง ๆ หั่นไปก็ไม่มีอะไรนะเป็นรากส่วนสีดำซึ่งโอเค
ครับ
แค่นี้เขาพอกินแล้วอ่ะแล้วเราจะแยกยังไง
อืม
คุณก็จะต้อง ลองจับ ดู
ครับ
เนี่ยครับ เนี่ยเราก็ต้องลองจีบดู คือจริง ๆ แล้วอ่ะคุณหั่นหนึ่งต้นเนี่ย หั่นออกมาหนึ่งอันเนี่ยมันก็ได้หนึ่งต้น แต่ถ้าคุณหั่นเล็กเกินไปเนี่ยมันก็จะอ่อนแอ
ครับ
คุณต้องลองจับมันดูว่าอ่ะประมาณนี้แหละใช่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 
เหมือนพามา ทางครอบครัวว่างั้นพี่เสีย
รวบประมาณนี้
คือ ต้องมีต้นหลักๆหน่อยเนาะแล้วก็ต้นตามมาแล้วบีเอา
ถูกต้อง ใช่ใช่ใช่ แล้ว หั่นเลยครับคุณโจหั่นไม่ต้องกลัวครับ
หั่น ฮะ
คุณโจหั่นได้เลยครับ
ผมกลัวพี่ครับกลัวพี่จะนี่เอา
ครับผม หั่นได้เลยครับ นะครับ ไม่ต้องกลัวเขาตายนะครับเป็นแบบนี้
ที่แยกออกมาเป็นอย่างนี้แล้วแยกกอ
ใช่ครับ
นะครับ
เราก็จะต้องเอามาพักฟื้นไว้ก่อนในกระถางนะครับ
ทำไมล่ะพี่เราลงไปเลยไม่ได้เหรอครับลงดินไปเลย
ก็ หญ้าปกติเขาอยู่แดดจัด
ครับ
ถ้าเราตอนเนี้ยใบก็กุดรากก็กุด ถ้าเราไปลงเขาอาจจะไม่แข็งแรงพอที่จะทนแดด แล้วก็อาจจะโอกาสตายจะมีสูงนะครับ
อ๋อต้อง พามาอนุบาลก่อน
ใช่ครับเราควรจะเลี้ยงในกระถางก่อนนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ปล่อยให้เขาพักฟื้น
แข็งแรง
ทีนี้เราจะมาลอง วิธีการปลูกลงกระถางนะครับ
อ่ะ
ก่อนอื่นเราก็จะใส่ดินประมาณ1ใน3หรือประมาณเกือบเกือบครึ่งอ่ะเกือบเกือบครึ่งอ่ะ
1/3โอเค พี่แล้วอันนี้ดินอะไรครับเนี่ย
ดินอะไรก็ได้
ครับ
นะครับ แต่อันที่เห็นเนี่ยเราเป็นดินถุงนะครับ
แล้วก็ใส่แกลบ
เราใส่แกบเพราะว่าแถวนี้
ดินผสม
มีโรงสี
ครับ
ก็หาซื้อแกบง่าย ใส่ลงไปมันก็เบาขึ้นนะครับระบายน้ำดีขึ้น
ครับ
เราต้องใส่ปุ๋ยนิดนึงครับผม
ครับ ปุ๋ยละลายช้า
ใช่ใส่ประมาณ 1 ช้อน ช้อนนี้ประมาณ
ครับ
2 กรัมนะครับ
2 กรัม
ไปรอบๆจากนั้นเราก็เอาไว้ตรงกลางกะว่าในส่วนของลำต้นเนี่ยประมาณนี้ดินอ่ะคุณโจผมถือให้คุณใส่ดินเลยครับ
รอบๆจะได้ไม่โดนราก ครับ โอเค ได้ครับ แล้วใส่พอดีเลยใช่ไหมพี่
ใส่พอดีขอบกระถางเลยครับ
ไม่ต้องล้นออกมานะ
ครับ ครับ ตอนนี้แลดูเหมือนกับว่าเราใส่สูงไปนิดนึง
อืม
แต่จริง ๆแล้วเดี๋ยวเราลดน้ำแล้วเขาจะยุบลงมา
ครับ
หลังจากนั้นเราก็เอาไปรดน้ำรดน้ำเสร็จเราก็วางไว้ที่โดนแดดประมาณสักชั่วโมง
ครับ
2 ชั่วโมงอะนะครับ ประมาณ 7 วัน แล้วหลังจาก 7 วันเราก็ขยับขึ้นมาอีก 7 วันก็โดนประมาณสัก
มากขึ้นหน่อย
จาก 2ชั่วโมงก็เป็นสัก5ชั่วโมงนะครับ
อ๋อครับ
แล้วหลังจากนั้นเราก็โดนเต็มวันไปเลย
พอเราแยกกอเสร็จต้องอนุบาล
ครับผม
นะครับแล้วจากนั้นเราจะแยกกี่กอขยายกี่พันก็ได้
ใช่ใช่แต่หลังจากเราปลูกไป
นะครับ
สิ่งหนึ่งที่ยังอยากจะบอกคุณโจอีกก็คือ
ครับ
การตัดแต่งครับ
ครับผม
เพราะว่าอย่างหญ้าอย่างเงี้ยสมมุติเราปลูกไปเสร็จปุ๊บเวลาเราตัดแต่งหญ้าเนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะตัดแต่ง
ผมช่วยถือกระถางให้
ลองดู คนส่วนใหญ่ที่อ๋อหญ้ารกแล้วสมมุติไอ้ต้นนี้รกแล้วนะครับ
ตามหน้าห้างอะเต็มเลย
คนส่วนใหญ่เขาจะตัดประมาณนี้
สูงเลย
ตัดประมาณนี้แล้วรอมันแตกมาใหม่ซึ่งจะไม่สวยเพราะว่าต้นใหม่เขาจะแตกมาตรงนี้
อ๋อแตกตรงตาของหญ้า
ใช่ครับแล้วจะมีรากมีอะไรรกไปหมดเลยแถวๆนี้นะครับ
อ๋อ
มันจะไม่สวย
ครับแล้ววิธีที่ถูกต้องคือ
วิธีที่ถูกต้องตัดขนาดนี้เลยครับ
ว้ายพี่
ใช่ใช่ประมาณสูงจากดินขึ้นมา
อันนี้เตี้ยไปไหมครับ
ไม่ครับ
เหรอ
วิธีตัดแบบนี้ใช่ใช่ครับแล้วต้นใหม่เขาจะขึ้นจากดิน
ตัดให้เตี้ยขนาดนี้เลยเหรอครับ
แล้ว
อ๋อขึ้นจากตรงนี้เลย
ใช่ใช่ใช่แล้วจะดูเป็นธรรมชาติกว่า
แล้วส่วนวัชพืชล่ะครับพี่
คนส่วนใหญ่อีกเหมือนกันคิดว่าปลูกหญ้าแล้วหญ้าจะต้องไปสู้กับวัชพืชได้
ครับ อ๋อไม่ใช่
ตอนโตแล้วอะสู้ได้แต่ตอนปลูกใหม่อะสู้ไม่ได้
ครับ อืม
ดังนั้นตอนปลูกใหม่ๆเราก็ต้องช่วยถอนวัชพืชให้เขาเล็กน้อย
อ๋อครับนี่แล้วมีข้ออื่นที่ข้อควรระวังไหมครับพี่
นะครับ จริงๆแล้วหญ้าพวกนี้นะครับ ในเรื่องโรคในเรื่องแมลงในเรื่องอะไรเนี่ยก็น้อยมากถ้าจะมีโรคบ้างก็ช่วงหน้าฝนเนี่ยนะครับอาจจะมีใบไหม้ใบจุดนะครับซึ่งก็ไม่ต้องตกใจสมมุติว่ามีโรคอะไรนิดๆหน่อยๆเราก็
ฮะ
ตัดทิ้ง
ครับ
ไม่ต้องไปเอายามาฉีดมันเป็นโรคใบนี้เป็นโรคก็ตัดทิ้ง
แค่เล็ม
เล็ม
เล็มใบทิ้ง
ทิ้งเล็มแล้วก็เอาไปทิ้งไกลๆเลยนะ
ฮะ
อย่ามาทิ้งแถวแปลงถ้าเกิดอุ๊ยเป็นเยอะมากเป็นเยอะมากก็เล็มเยอะ
อ๋อ
เล็มเยอะเล็มออกให้หมดนะครับไม่มีการดูแลอะไรที่ยากลำบากเป็นพิเศษครับผม
ครับ เนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับแต่ถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังสงสัยแล้วก็อยากจะขอคำปรึกษากับพี่เสี่ยนั้นก็ติดต่อมาได้เลย
ครับ ครับ ครับผมยินดีครับยินดีครับ
นะครับ ครับผมช่วงคนสวนชวนทำในวันนี้นะครับก็ได้ความรู้เรื่องของการขยายพันธุ์หญ้ามากมายเลยทีเดียวนะครับวันนี้ขอขอบคุณพี่เสี่ยมากนะครับขอบคุณครับโอ้พี่เสี่ยเสียดายจังเลย
ครับผม ครับครับยินดีครับ เสียดายอะไรครับ
เวลาของเราหมดลงแล้วครับแต่ยังไงผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคุณผู้ชมนั้นจะได้ไอเดียเก๋ๆมาทำสวนที่บ้านคุณผู้ชมนะครับจากทางรายการ
ครับ
The Gardener
คนรักสวนครับ
ครับติดตามรายการเราได้ทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 จานดาวเทียมและเคเบิลช่อง 44 ถ้าคิดถึงสวนคิดถึงเรา
The Gardener
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
La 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 la.